เ้าทักทายสบายดีพี่นอ้องเมื่อสุกสุโคนมาพบกับสามารถใส่แนวอีกแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งอีกโครงการนึงซึ่งเป็นโครงการทางด่วนนครหลวงจันทร์หมายเลขหนึงนั่นเองก็คือจะเริ่มจากบึงท่าหลวงหาเส้นทางเลขสิบสต้ในระยะที่1นึงรวมทั้งเมดจะเป็น13.130กิโลเมตรเนาะทุกคนก็คือระยะการก่อสร้างจะเป็นรวมทั้งหมด30 6เดือนแล้วก็เริ่มต้นการก่อสร้างแม่นวันที่9กุมภาพันธ์2 0 0แล้วก็ใช้สำเร็จในวันที่19กุมภาพันธ์2 0่นเองก็คือซึ่งในปัจจุบันแม่นเห่าอยู่ครอบเขตบริเวณบึงทาดหลวงนั่นเองนะทุกคนก็คือเขาจะได้สังเกตเห็นว่ามีหลายๆโครงการเนาะที่มีการก่อสร้างตึกอาคารหลายๆเลยอยู่ครอบเขตบริเวณบึงทาดหลวงนี้ แต่ในวันนี้เขาก็จะมีจุดประสงค์แบบว่าจะพาทุกคนมาเบิ้งจุดทางที่จะเข้าไปสู่ทางด่วนแล้วก็ไปเบิ้งแลวทางด่วนนั้นเพื่อนจะสร้างมาทางใดนั่นเองนะทุกคนก็คือซึ่งในปัจจุบันแม่นเขาจะอยู่ขอบเขตบริเวณบึงท่านหลวงแล้วก็ทางตึกทางหน้านี้จะเป็นตึกคอนโดมิเนียมโครงการ99ปีนั่นเองควรเนานะแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางที่จะเข้าไป สู้ไอเทลกักะทางที่จะเข้าไปสู้ทางด่วนนั่นเองนะทุกคนตัวตัวทางหน้านี้จะเป็นบริเวณครอบเขตเพื่อนปักรักใหม่ที่จะเคล็ดทางด่วนนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งอีกเท่อนึงว่าเป็นแนวไหนหนั่นเองเนาะทุกคนติดตามรับชมเบิรงน่งกันสว่วนครอบเขตบริเวณนี้ทางหน้านี้ก็จะเป็นเข้าไปทางในตัวเมืองนะทุกคนแล้วก็เขาจะเข้าไปเส้นทางนี้จนกั้ไปหาเส้นทางที่เพื่อนจะสร้างเป็นทางด่วนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ากันเลยว่าซีมีความเป็นไปมาแนวใดแล้วก็เพื่อนสร้างหอดใส่แล้วนะทุกคนไปติดต,ตามฮับสมเบิ้งน้ากันเลยแล้วก็ยังมีโครงการก็สร้างยูทังนี้ถือว่าเป็นตึกเนาะที่เ้าสามารถขี่รถเข้าไปเข้าไปได้เราจะเข้าไปทางนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมันยูจุดใดเนาะที่จะเป็นทางด่วนนั่นเองนะทุกคนเลยเนาะทุกคนเราจะเริ่มอยู่จุดนี้เนาะจุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่ทางต่ดทางหน้าก็จะเป็นทางไปเข้าแต่ตัวเมืองแล้วก็ออกไฟแดงกันบึงท่านหลวงนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ทางนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะไปหาคอนโดมิเนียมแล้วก็จะเป็นอีกทางหนึ่งไปหาหลังไอเทคนะทุกคนเนาะแต่ตัวนี้จะบริเวณทางด่วนเนาะทุกคนจะเป็นแบบเส้นทางที่จะเข้าไปสู่ทางด่วนนั่นเอง ซึ่งในื้นนี้บ่มารก็จะพาทุกคนแบบไปเลาะเบิ่งตามแลวทางด้วนว่าเพื่อนที่มีแผนสร้างไปแนวใดนั่นเองนะแล้วก็ทางนี้จะเป็นทางที่เพื่อนกําลังจะสร้างขึ้นไปเนาะก็ถือว่ามีการขยายเส้นทางนี่ทางนี้น่าจะเป็นทางที่จะเข้าไปสู้ทางด้วนก็นถือว่ามีหลายหอสมควรนะทุกคนเนาะที่เพื่อนปักลักหมายอยู่ทางด้านนั่นเนาะที่บ่มาได้ได้เบิ่งแล้วก็ได้เห็นแล้วเนาะแต่ เขาจะมาท่ายให้ทุกคนได้หู้ว่าเป็นทางแนวใดเนาะที่เพื่อนสร้างหอดใส่ละแต่ตัวนี้จะเป็นทางที่กําลังที่จะเข้าไปสู้ทางด่วนนั่นเองแต่ยังยู่ขครอบเขตเศรษฐกิจบึงท่านหลวงอยู่เนาะตัวนี้เนาะหรือว่าครอบเขตที่เกี่ยวกับคอนโดมิเนียมแล้วกับไอเทคเนาะไปซื้อเลยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ว่ามาฮอดจุดนี้ก็จะเป็นจุดซีแยกอีกแล้วทุกคนเนาะทางหน้าในเพื่อนกักําลังมีการที่จะอ่าก่อสร้างหรือว่าปูคอนกรีตหรือว่าปูยางเนาะที่จะไปทางด้านหน้าอีกส่วนทางนี้จะเป็นทางอ่าตึกคอนโดมิเนียมโครงการ9กปีแลเ้วลยก็ตัวทางหน้านี้จะเป็นไอเทคหลังเก่าเนาะเราจะมีเส้นทางองีกทางนึงเข้าไปทางนั้นแต่สามารถออกมาจากทางนั้นมา็รือว่ามาเข้ามาสู่อ่าตามแล้วทางด่วนที่เพื่อนกําลังจะสร้างหรือว่า ทเพื่อนมีแผนที่จะสร้างยุ่ทางนี้นะทุกคนเนาะอยู่เบื้องขวามือเนาะเท้าเลี้ยวเบื้องซ้ายมือก็จะเป็นไปหาตึกคอนโดมิเนียมกับไอเท็ I Tech เนาะแต่เขาจะเลี้ยวเบื้องขวามือเพื่อจะไปตามแล้วหาเส้นทางที่เพื่อนจะสร้างทางด่วนนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งไปพร้อมกันเนาะว่าแล้วทางด่วนนั้นจะเป็นแวนวใดเนาะที่ว่ามาฮอดจุดนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนมาหยุด การก่อสร้างยูบอนี้เนาะแต่อาจจะมีการไปต่ออยู่แต่เฮายังบนันมีการอัปเดตเนาะถ้ามีการไปต่อแม่เนเฮาจะได้อัปเดตให้ทุกคนเนาะได้เบิง่งได้เห็นกานแล้วก็ยังมีคลองน้ำเนาะทุกคนเนาะเบิ่งให้สังเกตเนาะจะมีคลองน้ำตัดยูบอนี้เนาะจะเป็นห้องน้ำเสียนี่แหละออเป็นคลองระบายน้ำเสียหรือว่าแม่นเลยแหละเนาะทุกคนเนาะตัวน,นี้นเานาะออแล้วกแนวทางด้วนจะเป็นอยนยูทางแบบยูทางด้านหน้านี่เนาะทุกคนนี่น จูอันกายตัวน,นี้นี่นี่มานี่เนาะลักมันจะเป็นสีส,สีขาวขาวอยู่หุ่นเนาะแล้วก็ตามตัวนี้มานี่ตามตัวนี้มาเนาะที่เพิ่นปักลักที่จะหมายเขตแดนทีเ่เพื่อจะสร้างทางด่วนนั่นเองทุกคนนี่ไปทางคุณนเนาะเดีย๋ยวว่ามาสิเลาะ,ะ,ะเบื้องแถวนี้แล้วก็สิเข้าไปทางด้านในเนาะว่าเป็นลักแท่เนาะยันไม่ดึง fc ว่าเออว่ามาได้ตัว fc แล้วว่า โมเมนทางด่วนีอย่างนะน,นะแต่เขาจะไปเบิรงว่าเป็นรักแท้บ่เนาะนะทุกคนเนาะละหลายคนก็เข้ามาว่าแล้วมีหลายคนเนาะที่ถามเข้ามาว่าเออจุดเริ่มต้นของทางด่วนจากบึงทักหลวงนี่มันชีซอดอยู่ทางไหนเนาะแล้วก็มื้อนี้ประมาณก็จะพาทุกคนมาเบิ่งนํากานเนาะว่าแมนอยู่จุดใดนนั่นเองก็คือทางนี้เนาะทุกคนทางนี้มานี่ก็จะตกไปอันซอดตึกคอนโดมิเนียมโมเมนต์ Moment, คอนโดมิเนียมขอาทุจะเป็นตึกที่เพื่อนกำลังก่อสร้างอยู่ทางด้านหน้า ตัวที่ประมาณว่าเพื่อนมีการก่อสร้างแลังของควาสามารถเข้าไปได้นั่นเองนะแล้วก็ต้องมันต้องมีทางแยกขึ้นมาอยู่ทางไอ้เต็กพี D ่แดงนะทุกคนเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมึงท่าหลวงก็จะอยู่อันอความเขตเส้นทางแม่นลักปักหมายแม่นยู่อันตึกคอนโดมิเนียม,มน่มมนขอโทษเนาะอ่าตึกอ่าเพื่อนกําลังก่อสร้างอยู่ทางด้านหน้านี่นั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็มาทางนี้นี่เพื่อนอาจจะมีการก่อสร้าง สร้างต่อเสื่อมต่อตึกทีบอมาดม,มาเมื่อกี้นั่นเองนะทุกคนนี่แหละเป็นเส้นทางที่มันตัดเนาะมันตัดมานี้นี่ถ้าไปซื้อนี่ก็จะแป็นตกอ่าคอนโดโมิเนียมคอนโดโมิเนียมแล้วก็ตทางทางนี้ตัวนี้จะเป็นไอเทคเนะเาะอ่าแล้วเพิ่นก็จะสร้างตัวนี้น่าจะมาตัดกับทางด่วนแน่นอนเนาะตัวนี้เนาะที่เป็นเส้นทางที่จะเข้ามาสู้ทางด่วนนั่นเองนะทุกคนแล้วก็แล้วทางด่วนก็จะเป็นอยู่ทางนี้ซึ่งว่า ตามการสังเกตเนาะเอามาเบื้องนี้ก็ถือว่ายัางบันมีการก่อสร้างอย่างเนาะที่จะมีการที่จะบุกเบิกที่ดินีอย่างนะแล้วก็แบบเป็นเป็นผู้เป็นห้างที่ให้เป็นแลวทางีอย่างนะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้แม่นเพิ่มแม่นมีการปักกลักอย่างซื้อเนาะแล้วก็ยังบันมีการอัปเดตีอย่าง ขึ้นมาหลายเทือบมีความคืบหน้าอย่างนั้นนะแต่ยู่ทางที่บอ่อมาดเคยมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ้งแล้วก็เป็นยู่เส้นทางซีร้อยท่านก็นถือว่าพื้นทศเป็นทางมาแล้วนะทุกคนเนาะที่บอ่อมาดเคยได้ถ่ายเทือนึงให้ทุกคนได้เบิ้งแล้วยู่ทางซี่ร้อยมาหาจนกลัวมาหาขวาัขวขั้หละเนาะเออขัวที่บอ่อมาดได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ้งแล้วทุกคนขวนัวนนองเนียงเนาะเออ าฮอตควรองเนียงลหละตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นจากบึงท่าหลวงไปหาเส้นทางเลข13ใไต้เราทุกคนเนาะแต่พอมาจะพาทุกคนมาเบิ่งตามแล้วว่าเออเพื่อนมีความคืบหน้าสร้างไปฮอดใส่แล้วแต่โตสุดอยู่อันจากทางด่วนตัวนี้เนาะจะเป็นไปสุดอยู่พุ่นกับะต๊กยู่เส้นทางเลข13บสาไตนั้นจะเป็นอยนยหลัก14เด้อทุกคนนะมันจะตกอยูลัก14ถ้ามีโอกาสบ่มาจะไปทายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าจุดอ่า เพื่นสร้างไระยะที่หนึ่งนี้ไปตกยูรักสิบสี่นันหน้าตาเป็นแนวไหนนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นยูบึงทัดหลวงนั่นเองเอากระขี้รถมาแต่ทางด้านหน้าคุณมาเลาวทุกคนเนาะเพื่อนะจะได้เข้ามาเบึงอ่ ตามแนวที่เพื่อนปักลักที่จะสร้างทางด่วนนั่นเองครับทุกคนเนาะมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นน้ากันว่าเป็นแนวใดเนาะก็คือตามการสังเกตเลยยังบุทันมีการที่จะเพื่อนเป็นเฮ็ดเป็นหูเป็นห้างเลยนะทุกคนเนาะถือว่ายัางมีการปักลักในอ,อย่างซื่อๆเนาะยังบุทันมีความคืบหน้าอย่างไรแต่ถ้ามีความคืบหน้าอย่างขึ้นมากับมอมาดกสิภาทุกคนมาอัปเดตเนาะมาเบิ่งว่า เปี2 0 2 3นี้เพื่อนจะมีการสร้างสำเร็จบ่เนาะทุกคนเนาะตามที่แผนที่เพื่อนมาวางไว้นั่นเองแต่เดี๋ยวนี้แม่นตามทุ่งให้ทุ่งนานนะทุกคนเนาะอยู่ทางนี้แล้วก็มีห้วยมีห้องอยู่ทางด้านขา้างนี่อย่างนะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบตอนสวยๆเนาะจะมืดแดหน้อยนิแต่เว็นกับอ่บางคีเฟื่ออ้อย่างน,นนะมันก็จะแบบภาพจะมืดๆแดหน้อยนเนาะทุกคนเนาะเขาก็จะขี่รถ ตามแล้วทางด่วนนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นที่เพื่อนยงมงบทันมีการสร้างนะทุกคนเนาะแต่อาจเพื่อนมีการสร้างแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแป,ปลงไปหลายๆนาๆนาเนาะแต่เราก็จะมาถ่ายเอาภาพบรรยากาศตอนที่เพื่อนยมโบทันสร้างถ้ามือหน้าเพื่อนมีการสร้างแล้วอย่างนั้นนะ แล้วเราก็มาเบิ้งว่าอีกท่หนึงว่าเออตอนเพื่อนบบรันสร้างเป็นแนวนี้แล้วก็ตอนที่เพื่อนสร้างแล้วมันเป็นหน้าตาเป็นแนวใดนั่นเองทุกคนเนาะแล้วก็เอามาสมเทียบกันว่าเออเมื่อก่อนเป็นแนวใดแล้วก็ปัจจุบันเด้เป็นแนวใดนนเนาะทุกคนนะกเาานา,า,เาเเนะเดี๋ยวเขามาเบิ้งอ่าตัวนี้กันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าแมน่นทางด่วนที่ประมาณเว้าม,มาเท้าเนาะแต่ลกักลักเลยก็จะแม่นนั่นแหละเนาะทุกคนนี่เลยเนาะเพื่อนปักลักอยู่วันนี้ตามแล้วตัวนี้ไปเลยนะทุกคนเนาะลักมันอยู่พุ่นเลยนี่ นี่เลยเนาะอาจจะเป็นอ่าเป็นก้านแดงขาวแล้วก็นหนังสือสีดำเนาะเขตทางด่วนนั่นเองนะเอออยู่นี้เนาะอยู่นี้ไปฮอดอ่าตึกคอนโดมิเนียมอยู่ทางพุ่นเนาะคอนโดมิเนียมอยู่ทางเบื้องขวามือแล้วก็ตึกที่อันตัดแม่น่ามีไอเทคแล้วก็มีอันตึกที่เพิ่นก่อกลังก่อสร้างใหม่นั่นเองนะทุกคนนี่ ตามเลวตัวนี้เลยเนาะมันจะตัดาทางท่งนาอย่างไปเนาะเพื่อจะได้ไปสู้าทางยูตึกพุนะทุกคนเนาะมันจะาตามเพื่อนปักลักนี่นะทุกคนมันจะซื้อไปทำตัวตึกที่เพื่อนอันตัวนี้เลยเนาะทุกคนตึกที่มันสร้างใหม่อันยันทำแคมที่บรมาณท่ายมาเมื่อกี้นี้นั่นเองนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับผได้มีอย่างไรนะทุกคนประมากับพาทุกคนมาเบิ้งจุดทาง เริมต้นที่จะเข้ามาสู้ทางด้วนแล้วก็ครอบเขตตามแนวทางด้วนนั่นเองว่าเป็นจุดใดเนาะที่อยู่อันครอบเขตบริเวณบึงท่าหลวงนั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็บ่มม่มาก,ก็ได้พาทุกคนมาเบิง่งมาเห็นแล้วเนาะว่าเออแม่นจุดใดเนาะจุดนี้ก็จะไปอยู่ทางที่เมื่อกี้บ่ม,ม,ม,มาเร้ามาเนาะเร้าซ้ํากันหลายก็ขอโทษขออภัยเนาะสาหรับคลิปวิดีโอนี้บมม่มาก,ก็จะได้อําลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้บมมาาด้อ